ถ้าท่านชื่นชอบสไตล์การแนะนำสาธิตวิธีการใช้แอปพลิเคชันหรือโปรแกรมต่างๆของเพื่อนไอทีอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเพื่อนไอทีของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube ของเพื่อนไอทีนะครับแล้วก็ทักทายไปยังทุกแพลตฟอร์มที่คลิปของเพื่อนไอทีจะไปถึงด้วยนะครับ ก็ ทักทายเพื่อนๆทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งพบกับผมอีกแล้วนะครับ จันถาวรเพื่อนไอทีครับทักทายทุกท่านด้วยนะครับ พบกันวันนี้นะครับก็เป็นวันจันทร์ทั้งวันนะครับวันนี้นะครับวันจันทร์แล้วก็เป็นวันที่
20 มีนาคม 2566
20 มีนาคมนะครับ 2566 ตอนใกล้จะค่ำแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ช่วงเวลา
18:47
18:47 น.แล้วนะครับอีกไม่กี่นาทีก็จะ1 ทุ่มนะครับณขณะที่ผมทำบรอดแคสต์อยู่นะครับ ก็ ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปนะครับก็ให้รู้ไว้เลยนะครับว่าอันนี้เป็นการแนะนำ สดๆเลยนะครับไม่ได้ผ่านการติดต่อ นั่นไม่ได้ผ่านการตัดต่อนะครับหรือ เปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็น คลิปที่ทำบรอดแคสต์สดๆเลยนะครับ ยังไงก็ฝาก เพื่อนๆนะครับ กดนะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้กับ ช่องเพื่อนไอทีนะครับยังไงก็ขอชื่นชมแล้วก็ขอขอบใจนะครับที่ เพื่อนๆได้ สนใจนะครับในเรื่องไอทีแล้วก็ติดตามกันมานะครับ วันนี้เกริ่นมาซะพอประมาณแล้วนะครับสมควรแก่วาเลและเวลาแล้วนะครับวันนี้จะมาพาเพื่อนๆไปรู้จักโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Windows ความจริงโปรแกรมนี้นะครับไม่ได้มีเฉพาะ Windows เท่านั้นนะครับยังมีระบบ Mac OS นะครับแล้วก็ <coughs> น่าจะมี ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวจะพาไปสำรวจอีกทีหนึ่งแต่ว่า2ระบบนี้มีแน่นอนนะครับ ระบบปฏิบัติการ Windows แล้วก็ Mac OS นะครับ <coughs> รู้สึกเจ็บคอนิดๆนะครับวันนี้ก็อาจจะมีการกระแอมไอบ้างนะครับก็ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โปรแกรมนี้ชื่อว่า Sidify Music Converter นะครับ เขาอ่านแบบนั้นหรือ
Desktop
ผม
Sidify Music Converter 4
หน้านี้ครับ
Admin
Sidify
What
แต่ตาทิพย์เขาอ่านเป็น Sidify อะไรสักอย่างก็ช่างเขานะครับ เขาเขียนว่า Sidify Music Converter นะครับ โปรแกรมนี้เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ดาวน์โหลดเพลงอีกแล้วนะครับ ก็ อันนี้มีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับ ผมก็จะลองทำไปสัก EP หนึ่งนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้มีการเตือนจากGoogle หรือ คำเตือนละเมิดลิขสิทธิ์อะไรต่างๆนะครับ ก็จะทำต่อไปนะครับ <coughs> ลองเสี่ยงๆดูนะครับ เอาไว้ดาวน์โหลดเพลงจาก Spotify นะครับ ซึ่งเป็น เว็บที่มีเพลงเยอะ ในระดับต้นๆเลยทีเดียวนะครับ อย่างน้อย ข้อดีของการไปโหลดเพลงจาก Spotify นะครับ อย่างน้อยเราก็ได้เพลงอย่างแน่นอน ไม่มี Music MV อะไรต่างๆ Official MV นะครับ ไม่มีแน่นอน มีแต่ Music ก็คือ Audio อย่างเดียว ไม่มีการแทรกการพูด แน่นอน MV Cut อะไรต่างๆ ไม่มีแน่นอนนะครับ <coughs> ข้อ ที่ท่าน จะต้องทราบเอาไว้นะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ จะต้องทราบเอาไว้ก็คือ การที่เราจะมี การที่เราจะ ไปโหลดเพลงนะครับจาก Spotify ได้นะครับพูดติดๆขัดๆ 1เพื่อนๆต้องมี Spotify นะครับ สำหรับ Windows 10 หรือ Windows 10 นะครับ ก็มี Spotify ติดมาในเครื่องแล้วนะครับ สำหรับ Windows 11 นะครับ บางรุ่นนะครับก็มี Spotify อยู่นะครับ แต่รุ่นหลังๆนี้ น่าจะไม่มี แต่ เพื่อนๆก็สามารถไปโหลดเอาได้นะครับ <coughs> Spotify ซึ่งมีให้โหลดฟรีนะครับ และ ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ ข้อที่ 2 ท่านต้องมี อินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ต แน่นอนนะครับ ก็ดาวน์โหลดเพลงไม่ได้ นะครับ ข้อ 3 ท่านต้องมี โปรแกรม Sidify Music Converter อย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับ ซึ่งก็ไปหา ดาวน์โหลด นะครับ ก็อาจจะมี ข้อนอกเหนือจากนี้นะครับ แต่ว่า เอาคร่าวๆประมาณนี้ พอนะครับ เราไปดาวน์โหลดกันเลยนะครับสำหรับโปรแกรม Sidify Music Converter นะครับ <coughs> ที่ www.sidify.com นะครับ ก็ ท่านสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของเขาเลย หรือจะไปโหลด search ใน Google ก็ได้นะครับ ผมจะทำ ไม่ใช่ผมจะทำผมจะพาเพื่อนๆไปดาวน์โหลดอย่างหลังดีกว่านะครับ ผมก็กดตัว M Windows M ไปที่หน้า Desktop นะครับ
Desktop
ผมใช้ Windows 11 นะครับ Pro ร่วมกับ NVDA และ PPA ตาทิพย์เหมือนเดิมนะครับ ผมเข้าเบราว์เซอร์
Brave 47 off 443
Brave ของผมนะครับ ส่วนเพื่อนๆจะเข้า Microsoft Edge Google Chrome หรือ Firefox ก็ไม่ว่ากันตามที่เบราว์เซอร์ของเพื่อนๆถนัดเลยนะครับ เมื่อเจอ เบราว์เซอร์ที่ท่านต้องการแล้ว ผมเจอเรียบร้อยแล้วนะครับ ผม Enter ไป
แท็บใหม่ Brave Toolbar ที่อยู่แท็บค้นหา Edit Hash Auto Complete Control L P
แล้วให้เพื่อนๆไปหา Google นะครับ เข้าเว็บ Google เลยนะครับ
Google.co.gc Google Document
ผมเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนให้เขาอ่านอักขระก่อน
Speak ไทยค่ะ
จากนั้นให้พิมพ์ตามผมนะครับ s i r a นะครับ เราจะพิมพ์คำว่า Sidify เฉยๆนะครับ s i r a จะเล็กจะใหญ่ก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมเขียนให้ถูกต้อง ตามที่เว็บไซต์เขาเขียนไว้ ผมขอเขียนตัวใหญ่นะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่นั่นเองนะครับ S i r a นะครับ I India
I
แล้วก็ D Delta
D
I India อีกครั้งหนึ่ง
I
F Foxtrot หรือ F Freeland
F
Y Y นี่ Y Yankee นะครับ
Y
เมื่อเราได้ Sidify Sidify นะครับ ก็ Enter ไปเลยครับ
Sidify ค้นหาด้วย Google
Sidify นะครับ <coughs> เมื่อ Enter เข้ามาก็กดตัว H Hotel ไปนะครับ
โหมดการค้นหา
ไปอีก
ผลการค้นหา
ไปอีก
ผลการค้นหาเว็บพร้อมสลิง
อีกครั้งหนึ่ง
Official Sidify Streaming Audio Converter Convert Spotify Link
อันนี้แหละครับที่ต้องการนะครับ
ผลการ
ฟังอีกครั้งหนึ่ง
Official Sidify Streaming Audio Converter Convert Spotify Link
นะครับ เขาบอกว่า Sidify Audio Streaming Converter อะไรประมาณนี้นะครับ
ผลการ Official Sidify Streaming Audio Converter Convert Spot
Streaming Audio Converter เอาตัวนี้แหละครับ เมื่อเจอแล้ว Enter เข้าไปเลยครับ
Link Official Sidify Streaming Audio Converter Convert Spotify Music Apple Music Amazon Music
นะครับ เขาก็จะมีโปรแกรม ให้โหลด นอกเหนือจากโปรแกรมที่ผมว่ามานะครับ แต่อันนั้นเพื่อนๆจะไปค้นคว้าเอง หรือถ้าว่างๆผมก็จะทำคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไปได้สวย เขาไม่ทำการเตือนมาก่อนนะครับ แล้วเมื่อเข้ามาแล้วเพื่อความชัวร์ Audio เอ้ยไม่ใช่ชัวร์นะครับเฉยๆนะครับ ให้เพื่อนๆกด Ctrl Home ไปเลยครับ
Graphic 2
แล้วให้กดตัว H Hotel
Sidify Logo Graphic
มาสำรวจดู
Amazon Music วงเล็บเปิด Ultra HD วงเล็บปิด Converter
นี่ครับ เขาก็จะมีAmazon อะไร ต่าง
Free Spotify Music Converter Free Icon
ๆ นี่ครับ
T complete with the use copyright regulation จุด We do
ก็จะมี อันนี้ผมกดตัว H Hotel มาครับ
The encrypt audio data out to the system sound device with the high audio quality จุด Link more greater greater Link convert Spotify Music Hot is it possible to extract MP3 files from Spotify and is there any way to specific format and play in the car?
ก็จะเป็นภาษาบ้านผมนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะครับ ก็ผมขอพาเพื่อนๆสำรวจแค่นี้นะครับสำหรับหน้านี้ เราจะไปดาวน์โหลดกันเลยนะครับ กด Ctrl Home ไป
Graph
แล้วก็เลื่อนหาคำว่าดาวน์โหลดได้เลยครับ
Link graphic Sidify logo
อันนี้ไม่เอานะ ครับ
With 6 items link purchase
เลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ มี Purchase ด้วย
Menu button collapse menu product
อ้าว
Visit the link download
เจอดาวน์โหลดแล้วนะครับ เมื่อเจอดาวน์โหลดแล้วจะรีรออะไรนะครับ Enter เข้าไปได้เลยครับ
Official download Sidify Music Converter Amazon Music Converter
เมื่อเรา Enter ตรงคำว่าดาวน์โหลดเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกด Ctrl Home นะครับ
Graph
แล้วกด H Hotel ไปดู
Sidify Logo Graphic
Sidify Logo นะครับ กดมาอีก
Sidify Download Center
Sidify Download Center นะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ
Sidify Music Converter Professional
อันนี้แหละที่เราจะมาเอา ถ้าเราเลยมาล่ะ
Apple Music Converter Professional
นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรม Apple Music นะครับ แสดงว่าเขามีโปรแกรมสำหรับโหลดเพลงจาก Apple ได้ด้วยนะครับ ลองกดไปดูดิ
Amazon Music Converter
อันนี้ก็คือ Amazon Music ก็คือเขาสามารถโหลดเพลงจาก Amazon Music ได้ด้วยนะครับ อันนี้กระซิบบอกแบบดังๆหน่อยๆหนึ่งนะครับ ผ่านไปนะครับ ลองกดอีกทีหนึ่ง
Tidal Music Converter
โอ้มี Tidal นะครับ
Sidify Tidal Music Converter
นี่ Tidal นะครับ เดี๋ยวขอสะกดอีกทีหนึ่งดิ
T I D L space L D I T I T I D L
Tidal นะครับ ชื่อว่า Tidal นะครับ เป็นโปรแกรมฟังเพลงอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเป็น Hi-Res เลยนะครับกดไปอีกทีหนึ่งดิ
Sidify Music Converter Freeware
อันนี้ก็คือ freeware นะครับ
With high convert Spotify Music to MP3 App Flash Web F R จุด Download music from Spotify to your computer for free จุด
นี่ครับ
Hit and artwork preserve จุด Fast conversion speed จุด Fully support the latest Windows 11 จุดวงเล็บเปิด Link more greater greater วงเล็บปิด Off version colon 2.6.7 Link history size colon 127 M Compatible colon Windows 7 8 10 11 วงเล็บเปิด 32 bit and 64 bit วงเล็บปิด
เขาก็บอกว่าเขารองรับ Windows Windows อะไรล่ะ Windows 11 Windows 10 Windows 8.1 Windows 7 นะครับรองรับหมดนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะไปดาวน์โหลดล่ะ กดตัว H ไปหา แล้วเอา freeware ดีกว่าเนาะ
Sidify Graphic Sidify Download Center Sidify Music Converter Professional Apple Music Amazon Tidal Music Sidify Music Converter Freeware Apple Music Converter Freeware Sidify Music Converter Freeware
เอา freeware ดีกว่า ถ้าท่านอยากจะสนับสนุนก็ อัปเกรดเป็นพรีเมียมค่อยไปโหลดตัว Pro นะครับ ให้เลื่อนลงมาเมื่อเจอคำว่า
Sidify Music Converter Freeware
ก็จะเป็น
Sidify Music Converter Freeware
คำว่า freeware นะครับ Sidify Music Converter Freeware นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเอาระบบไหนก็ให้กด H Hotel เลือกเอาระบบนั้นนะครับ ส่วนผมเอา ระบบ Windows ก็ ผมก็เลื่อนตัวแรกเลยนะครับ
Sidify Music Converter Freeware
เมื่อเจอแล้วก็ เลื่อนลูกศรลงมาครับ
With High Convert Spotify Music to MP3 App Fact Web F R จุด
เลื่อนลงมา
Download music from Spotify to your computer for free จุด
เลื่อนลงมา
Hit and Artwork Preserve จุด
อันนี้คือคำอธิบายของเขา นะครับ
Fast Conversion Speed จุด
นี่ครับ
Fully support the latest Windows 11จุดวงเล็บเปิด Fast Conversion Speed จุด
ลองแปลให้ฟังดิตัวนี้แปลดิ
ความเร็วในการแปลงที่รวดเร็ว
นี่ครับเลื่อนลงมา
Fully support the latest Windows 11จุดวงเล็บเปิด
นี่ครับก็สูงสุดถึง Windows 11 นะครับ
Learn more greater greater วงเล็บปิด Out of version colon 2.6.7
6.7 เลยนะครับเลื่อนลงมา
Link History
เลื่อนลงมา
Size colon 127 M
อันนี้ 127 MB เลยนะครับเลื่อนลงมา
Compatible colon Windows 7 8 10 11วงเล็บเปิด32 bit and 64 bit วงเล็บปิด
สามารถติดตั้งได้ทั้ง 32 และ 64 นะครับเลื่อนลงมา
Link Graphic Download Sidify Music Converter Free Download
นี่ครับสิ่งที่เราต้องการนะครับก็คือ
Graphic Graphic Download Sidify Music Converter Free Download
นี่ครับ เมื่อเจอตรงนี้แล้ว Enter ได้เลยครับ ปั้งเข้าไปให้นะครับถ้าเพื่อนๆใช้ IDM ในการดาวน์โหลดอย่างผมต้อง Alt Tab ไป
Off Off Document ข้อมูลการ
ไปหาข้อมูลการดาวน์โหลดนะครับ
เข้าเริ่มดาวน์โหลดบัตร
แล้วก็เริ่มดาวน์โหลดเลย
Select Official Download Sidify Music
เสร็จแล้วนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆใช้ Chrome เขาก็จะดาวน์โหลดให้อัตโนมัตินะครับถ้าไม่ไปตั้งค่าอะไรนะครับ แต่ Firefox อันนี้ ผมก็ไม่ได้ใช้มานานแล้วขอไม่ออกความเห็นก็แล้วกันนะครับ
Official
เมื่อเจอแล้วก็ Alt F4 ออกมาได้เลยครับ
Desktop is break
นี่ครับ ก็ เราจะไป ดูนะครับว่าเขาดาวน์โหลดมาหรือยังนะครับผมกดไป ที่แอดมินคือโฟลเดอร์
Admin 1
user ของผมนะครับ
Admin Admin
ก็ไปหาที่ดาวน์โหลด
D D Document D Download 7 I H
ที่ โปรแกรม
Hero 6 I H V I Music Win Sidify Music Converter .exe 2 6 Music Win .exe Sidify Music Converter .exe 2 6
นี่ครับ เจอแล้วครับ
Sidify Sidify Music Converter .exe 2 6
นี่เจอแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ โปรแกรมที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับ ก็
Desktop Off off off.
สำหรับ บทเรียนนี้นะครับก็คือ EP นี้ ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอ ให้เพื่อนๆมีความสุขนะครับสำหรับการใช้ IT นะครับอย่างที่ผมเคยเกริ่นไว้นะครับถ้า ไม่ ติดลิขสิทธิ์ถ้าไม่ผ่านการเตือนนะครับ จาก YouTube ผมสัญญาว่าผมจะกลับมาทำ EP ที่2นะครับให้ เพื่อนๆได้ ทำแล้วก็ได้ไป ใช้ แบบสมบูรณ์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจันถาวรเพื่อนไอทีก็ขออำลาอาลัยไปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้า หรือ EP หน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้เพื่อนๆร่ำรวยเงินทองและสุขภาพอย่าเจ็บอย่าจนโชคดีตลอดปีและตลอดไปนะครับ ไปแล้วนะครับขอบคุณครับ
Speak Off.
ถ้าท่านชื่นชอบสไตล์การแนะนำสาธิตวิธีการใช้แอปพลิเคชันหรือโปรแกรมต่างๆของเพื่อนไอทีอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเพื่อนไอทีของเราด้วยนะครับ
Stop.